รีวิวระบบเสียงเบิร์ดซาวด์จังหวัดชัยนาทดียังไงไปดู แม่จังหวัดใกล้เคียงสุดยอดอย่างจ้าบ
คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีพูดผิดบ้างพูดถูกบ้างก็แนะนำกันได้นะครับ ขออนุญาตใช้ศัพท์แบบบ้านๆนะครับเพื่อความเข้าใจที่ง่ายและจรรโลงใจยูฮูฝากกดติดตามช่องเมียมือเบสด้วยนะครับผมเอาละรออะไรไปชมคลิปกันได้เลยครับ
น้องเบิร์ดเจ้าของแม่น่ารักไว้จุกซะด้วยอย่างจ้าบไปทีเดียว แจ๋ว sub bass เก้าใบสิบแปดดอกใช้ตู้ของอาจารย์ลึกจังหวัดชัยนาทแม่อย่างจ้าบเลยทีเดียว เสียงกลางแหลมข้างละสิบใบก็ใช้ตู้ของอาจารย์ลึกจังหวัดชัยนาทกลางแหลมใช้ดอกแปดนิ้วส่วน mid low ใช้สิบสองนิ้วแม่อย่างจ้าบเลยทีเดียว Power ก็ใช้ของอาจารย์ลึกแม่เขามีครบจริง cross ใช้ของ ดี บี เอ็กซ์ กับ ดี บี Mark แม่อย่างจ้าบทีเดียว มิกเซอร์ใช้ของ Behringer เอ็กซ์ สามสิบสอง แหลกแม่อย่างเจ๋ง มอนิเตอร์ใช้ของดีอะคูสติกแม่อย่างจ้าบเลยทีเดียว
เสื้อผ้าว่าพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอบางแคของเราทุกท่านทุกคนนะคะที่มาเที่ยวมาชมกันที่มหาหินชาติราคาถูกนะคะ
ดีอะคูสติก
ก็จะมีที่หากันไปนะคะในด้านของกินก็จะมีไก่ย่างมกกะเพราหมูไส้กรอกอีสานนะคะย่างกันใหม่ๆกันเลยนะคะไก่ทอดลูกชิ้นทอดลูกชิ้นยำต่างๆก็น้ำจิ้ม
มาดูเครื่องดนตรีบนเวทีกันว่าจะจ้าบแค่ไหนไป เนี่ยเริ่มจากแอมกีตาร์เนี่ยเขายังจ้าบเลยเนี่ย
กันมากมาย
ยามาฮ่า
แล้วขายกันราคาไม่แพงทำกันใหม่ๆทุกวันนะคะรสชาติ
คลาสสิก
อร่อยพ่อแม่พี่น้องทุกท่านก็ซื้อหาเป็นของฝากกลับบ้านกัน
สวัสดีครับ โอ้โหไม่ไงเนี่ย
นะคะเมื่อมาแล้ว
คีย์บอร์ด แอมคีย์บอร์ด
ขาย
แต่ยังไม่ได้เปิด
ทอดนะคะก็ทอดกันใหม่ๆ
มียี่ห้ออะไรไม่รู้ครับ
ขายกันราคาถูกนะคะรับรองว่า
แต่กลองมิสเตอร์ดำ
ปลอดภัยนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำ
สีสวยงาม อย่างจ้าบเลยทีเดียว
ก็มีเป็นแก้วๆนะคะขายกันราคาถูกปลอดโปร่งชื่นใจนะคะ
แอมเบสเนี่ยยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
ก็มีนะคะเราก็มาที่หากันแล้วก็อย่างนี้
เอ้ย
รับประทานน้ำผลไม้ปั่นกันสักแก้วนะคะโดย
อ่านว่าอะไรวะเนี่ย เฟเทอร์
แก้วนะคะ
ยี่ห้อจ้าบดิ
รับประทานแล้ว
เฟเทอร์เฟเทอร์
ก็ขอเชิญชวนทุกท่านกันนะคะแวะรับประทานนะคะเมื่อเดินแล้วหิวแวะรับประทานขนมจีนน้ำยาหรือว่าจะเป็นข้าวขาหมูอาหารตามสั่งหอยทอด
อันนี้อะไรอ่ะ รอรอเปิดครับรอเปิด
ปลานะคะก็
เรามาลุ้นกันว่ายี่ห้ออะไร
ชิ้นนะคะก๋วยเตี๋ยวนะคะขายกันราคาไม่แพงเช่นกันนะคะก็แวะเวียนนั่งรับประทานกัน
ต้อม
นะคะเดินไปเดินมาแล้วก็แวะเวียนมานั่งรับประทานกันนะคะโดยแม่พี่น้อง
นี่ครับยี่ห้อนี้ครับ
นะคะก็อย่าลืมนะคะฝากไปด้วยนะคะหนังนัดสีแสดงนะคะสำหรับค่ำคืน
จับจับ โอเคครับ รวมๆแล้วมีเสน่ห์
สำหรับคืนวันที่สามก็มาชมกัน
บรรดาท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กรุณาฝากติดตามรีวิวของช่องเมียมือเบสเอาไว้ด้วยนะครับ ติดตามกันให้ได้นะฮะ จุกรู จุกรู
ย้อนความลำบากเอามาเป็นแพงไว้จากสีเหตุจังใดของเพิ่นมาอยู่ เสียงคนเลอแลกเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารมารักก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเบาไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่จะเป็นเมียชาวมาด้วยความจำใจย้อนความลำบากเอามามันแพงไว้จากสีเหตุจังใดพอแม่เพิ่นถ้าอยู่เสียงคนเลอและเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารมารักก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป ชีวิตเมียเช่าแล้วกันนะคะช่วงนี้ สวัสดียายแลบมีไหมจ้าที่นี่ลุกขึ้นมาเลย ปีแลมมีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่าเก่าตอนย้อนไป อายุแก่ได้ไหวจามพอดี พอถูกตรงงานแต่งองค์เยือนกาย Channel เรียงลายไปไปดูของดี คนลมหนาวเอาพัดไปยามราตรีเยแลมโซพีก็ออกมาที่แท่นรำชีวิตยายแหลมนั้นนะ ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมงำความแก่เราความหลังยังจำแต่สู้ทนทำเก็บงำมาหลายปีพอถูกถึงต้องไปถึงละเลงอะไรรับทำเพลงด้วยในจังหวะดีๆไม่อยากย้ายสายเอวก็มีสายที่ขวาที่กันเพื่อนละปีกะตัง โอ้ โอ้ ละนายเอวมาแล้ว